สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นนิยมใช้นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ มาแนะนำนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คสภาพสวยๆนะครับ จัดยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ เช็คร้อย ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ วันนี้มากับช่างเงินนะครับ รีวิวอ่าเรียกตัวช่างเงินมาจากสาขาสมเด็จเลยนะครับ มารีวิวทดสอบระบบให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับ ราคาของคันนี้นะครับ จาก สี่แสน บาทนะครับ ไม่ขายนะครับ เราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่น อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถว่าตัวนี้คันไหนอ่าอะไรเก็บใหม่บ้างนะครับยางนะครับ สลักนะครับ สลักใหม่ทั้งหมดนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับ กระจังหน้าไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ สติกเกอร์ใหม่นะครับ แผ่นหลังคาเบาะนะครับใหม่นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงการทำงาน สวยๆครับ มาดูชุดท้ายกันบ้างนะครับ นี่ แขนลากใหม่ทั้งหมดนะครับ สลักใหม่ อ่า คุ้มๆนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมกับหางพวนนะครับ เป็นหางพวนใบ ยี่สิบสี่ นิ้วตรงรุ่นนะครับ อ่า เป็นผานพวน หก ใบนะครับ หก ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ไปพี่เงินครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถคันนี้เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์หกสาม นะครับ สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ Direct Injection นะครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle นะฮะใส่โฟวินครับ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่สองเพลาครับ ทีนี้สองเพลาทำงานครับ นี่ครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบพร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้นครับ อ่า ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หรือโทรที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อ่า ท้ายเต็มๆนะครับ ท้ายพวกท้ายพวกอะไรเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูหูลากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวดูน้ำหม้อน้ำนะครับ ไม่ชั่วโมงการทำงานนะครับ เป็นปกตินะฮะ นี่ครับ สลักบูชนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไส้กรองอากาศตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ประกันเครื่องยนต์นะครับให้สามเดือนหลังการขายนะครับประกันจุดอ่าประกันอ่าพวกจุดรั่วซึมระบบคลัตช์ให้สุดสายตานะครับอ่า เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่ะระบบพร้อมใช้นะครับตัวนี้ได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับจบในราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที คันนี้รุ่นเสากลมนะครับรถปีห้าสี่เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับใครที่สนใจรถสวยๆสภาพพร้อมใช้มาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือยึดตามคลิปตามรีวิวได้เลยนะครับถ้าผิดเพี้ยนไปนะครับก็ เงื่อนไขการมัดจำมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะมัดจำออนไลน์หรือ walk in เข้ามาที่หน้าร้านนะครับสนใจก็สามารถมาดูรถกันได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ